ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีพบกับนางสาวสุชาตาช่วงศรีมิสเวิลด์สองพันยี่สิบห้านะคะที่เข้าเยี่ยมคารวะจากนั้นเป็นประธานการประชุมค่ะโดยยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทั้งประเด็นการเมืองรวมไปถึงประเด็นชายแดนกัมพูชากัมพูชาด้วยนะคะซึ่งคาดว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็จะนำประเด็นนี้เข้าหารือในที่ประชุมค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนหลังครบกำหนดที่กัมพูชาจะยกมาตรการปิดด่านเพื่อตอบโต้ไทยนะคะโดยย้ำว่าการเปิดปิดด่านเฉพาะจุด จำกัดเวลาคนเข้าออกนะคะไม่กระทบกับการค้าของไทยนะคะแต่ก็อาจจะกระทบกับแรงงานที่กลับ ไปเพียงเล็กน้อยค่ะและยังยืนยันในจุดยืนเดิมนะคะในการปกป้องอธิปไตยค่ะแล้วก็อยากให้ปรับกำลังฐานออกไปอยู่ในจุดเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะมองว่าการเผชิญหน้าไม่เหมาะในสถานการณ์เช่นนี้รวมไปถึงย้ำว่ารัฐบาลไม่มีความเห็นขัดแย้งกับกองทัพค่ะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมประชุมศูนย์เฉพาะกิจ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานัดแรกบ่ายวันนี้นะคะเพื่อวางแนวทางการทำงานค่ะเบื้องต้นศูนย์ดังกล่าวจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเช่นเรื่องของการปิดด่านนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีค่ะพร้อมกันนี้ก็จะแต่งตั้งโฆษกเพื่อชี้แจงข่าวสารเชิงรุกค่ะ
เพราะว่าศูนย์นี้ไม่ควรอยู่นานนะเพราะว่ามัน ได้เชิญหัวหน้าหน่วยงานมาทั้งนั้นเลยและได้กราบเรียนว่าการที่ต้องเชิญหัวหน้าหน่วยงานมาเพราะมันต้องตกลงใจนะครับงานแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างว่าอย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยกรณีที่ทางฝ่ายกัมพูชาประกาศว่าไม่ให้รถ ขนส่งสินค้าประเภทผักผลไม้ข้ามไปได้เนี่ย มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทันทีนะมันจะมานั่งปล่อยให้หน่วยแต่ละหน่วยงานคิดเองเนี่ยมันจะใช้เวลาซึ่งในครั้งนั้นเนี่ย พี่ก็ได้กราบเรียนท่านท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองภูมิธรรมว่าอยากให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยช่วยรับซื้อผักผลไม้ของเราถ้าเขาไม่ให้เราข้ามไปเราก็ต้องซื้อของเราเองหรือเชิญชวนภาคเอกชนมารับซื้อซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านรองภูมิธรรมได้ท่านได้ประสานกับกระทรวงพาณิชย์แล้วนะ กระทรวงพาณิชย์เริ่มดำเนินการลักษณะนี้เป็นต้นที่เราต้องแก้ปัญหา
ขณะนี้เราก็ยังยืนอยู่จุดเดิมตามที่ท่านนายกพูดนะครับว่าเราใช้กระบวนการทั้งหมดให้ ชาวไทยชาวกัมพูชาและชาวโลกได้รู้ว่าเรายืนอยู่ในจุดยืนที่ เราปกป้องอธิปไตยของเราเรามีศักดิ์ศรีนะครับเราไม่ยอมเรื่องนี้เราไม่ยอมแน่ส่วนเรื่องของมาตรการต่างๆเวลานี้เนี่ยเรายังยืนจุดเดิมนะครับให้ให้ถอยทหารทั้งสองฝ่ายออกไปในจุดช่องบกก็ได้ทำแล้วตอนนี้นะครับขณะนี้กำลังก็ยังเผชิญหน้ากันอยู่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คืออยากให้ถอยกลับไปปรับกำลังทั้งหมดเนี่ยไปยืนอยู่ในจุดที่ที่ที่เกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะเราคิดว่าเรื่องการเผชิญหน้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เอ่อ เอ่อไม่ ไม่ไม่เหมาะสมในสถานการณ์นี้เพราะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ได้
<laughs> ยังมีประเด็นทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะนายภูมิธรรมในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้หารือร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเรื่องการปรับครม.ค่ะแล้วก็ไม่ทราบค่ะว่านายกรัฐมนตรีขอเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยนะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทย สร้างชาตินะคะย้ำว่าทุกอย่างในพรรคยังคงเหมือนเดิมค่ะขณะนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนที่นายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรคตั้งกลุ่มสิบแปดขึ้นมานั้นนายเอกนัฏบอกสั้นๆค่ะว่าขี้เกียจพูดเรื่องนี้ค่ะอะไรที่ควรจะต้องพูดก็พูดไปหมดแล้วค่ะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะกระทรวงคมนาคมขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีและขออนุมัติรวมโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะคะช่วงตลิ่งชันศาลายาและสถานีเพิ่มเติมอีกสามสถานีได้แก่สถานีสะพานพระรามหกสถานีบางกลวยกฟผ.และสถานีบ้านฉิมพลีค่ะ และก็โครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันศิริราชเข้าด้วยกันนะคะเพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นสัญญาเดียวกันค่ะ